ไม่เมื่อยขำๆอ่ะ แม่เป็นโควิดตอนไหนตอนที่ป่วย เป็นติดจากไหนอะไร
ไม่เดี๋ยวมึงไปนั่งหลังดีกว่าแม่หันมาสบตากูอีกแล้ว
เอามานั่งกับคุณนี่
แม่หันมาสบตากูตลอด
อ่ะ เป็นโควิดที่แม่ที่ตอนที่แม่รู้อะนะ
อืม
รู้วันที่27ลูกสาวเอามาให้ตรวจ แล้วก็ ขึ้น2 ขีด
อืม
เป็นทั้งสองคน ทั้ง แฟนป้าด้วยแล้วก็ตัวป้า
ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
57จ้ะ
57แล้ว
จ้ะ
แล้วตอนเราคือหายมากี่วันแล้วครับผม
หายมาไปตั้งแต่29กลับมาวันที่21แล้วลูก
เดือนไหนครับเดือน
29 สิงหา
สิงหา ก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนาะ
จ้ะเดือนกว่าแล้ว
นะ ตอนที่เป็นโควิดแม่มีอาการไงบ้างครับ
แม่มีอาการเหนื่อย เมื่อก่อนไม่เคยเป็น เดินเดินไปตลาดก็เดินได้ทุกวันแต่พอตอนหลังมารู้สึกว่าเดินแล้วเหนื่อยอะจ้ะ แล้วก็ มาสังเกตดูว่าปูที่นอนทำไมปูที่นอนเบาๆก็รู้สึกเหมือน เหนื่อยแล้วก็หายใจไม่ค่อยคล่อง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร จ้ะพอมาตอนหลังที่ว่าลูกสาวให้มาตรวจโควิด ก็รู้ว่าเป็นโควิดก็เลย รู้ว่าเออเริ่มจะเป็นแล้วจ้ะ
อืมครับแล้วพอแม่ตอนแม่เป็นน่ะเหนื่อยแล้วพอหายเป็น
หายตอนรักษาแล้ว
หายแล้วยัง รักษาแล้วอาการอะไรที่ตามมาครับที่
ก็มันก็ยังมีเป็นอยู่แต่ก็น้อยลงแล้วจ้ะก็ยังมีเหนื่อยอยู่บ้างเวลาเดิน
อ๋อ
เดินขึ้นสะพานลอยหรือว่าเดินไปตลาดอะไรเงี้ย ก็ยังมีเหนื่อยอยู่
รู้สึกว่าระหว่างก่อนเป็นกับหลังเป็นอ่ะคือชีวิตคนละอย่างใช่ไหมครับใช้ความรู้สึกคนละอย่างเลย
คนละอย่างจ้ะหลังเป็นมันดีกว่าเพราะมันเป็นน้อยลง
เอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามใหม่
ครับ ก่อน
ก่อนที่จะเป็นโควิดเลยกับ ตอนเป็นโควิดแล้วหายแล้วเนี่ย
หายแล้ว
อ๋อ
ถือว่าต่างกันไหมก็คือความต่างก็คือที่นี้คือจากที่แม่เคยแข็งแรงตอนนี้แม่ไม่แข็งแรงแล้วเดี๋ยวแม่ลองพูดความรู้สึกตรงนี้ออกมา
เออ อ่า คือว่าตอนที่แม่ยังไม่เป็นแม่แข็งแรงแล้วก็พอตอนที่แม่เริ่มเป็นแม่เริ่มไม่แข็งแรงแล้วก็ รู้สึกเหมือนว่า มันอาการไม่เหมือนเดิมจ้ะ
อืมอย่างที่แม่เล่าให้ฟังคือตอนปูห้องปูที่นอนใช่ไหมที่สังเกตเห็นชัด
จ้ะ <laughs> เออก็ของเบาๆอ่ะที่แม่เคยทำทุกวันไม่มีอาการอะไรเลยแต่พอมาพักหลังแม่มา
ๆอืม
ทำมันรู้สึกเหมือนแม่มัน เหนื่อยแล้วก็หายใจไม่คล่องอะลูก จ้ะมันเริ่มมีอาการ
อืม แล้ว อืมตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วลูกตั้งแต่ไปรักษามามันก็ดีขึ้น
อืม
ขอช่วยถามไปได้ไหม
อ่า
อยากให้แม่เล่าหน่อยว่าพอแม่ รักษาหายกลับมาแล้วอย่างเงี้ย แม่ยังมีอาการอะไรที่แม่รู้สึกว่ามันคล้ายๆกับช่วงที่แม่เป็นโควิดบ้างไหมแม่เล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อมีอาการก็ยังมีเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ไม่เป็นไม่เยอะแล้วก็ ก็หายใจยังไม่ค่อยดีมากเท่าที่ควร เท่าเหมือนเดิมที่เคยปกติอะจ้ะ ก็ยังมีอยู่
แล้ว จะถามแล้วแม่ได้ไปแม่อยากรักษาไหมอาการอะไรอย่างเงี้ยคืออยากปรึกษาแพทย์ไหมว่าเออหลังหายแล้วทำไมยังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ หมอบอกว่า มันเป็นอาการที่ว่าข้างเคียงต้องเป็นอย่างนี้ ก่อนแล้วถึงจะหายปกติจ้ะประมาณ1 เดือนถึง3 เดือน
อืม
คือหมอบอกมาแล้ว
แล้วช่วงนี้ยังเป็นไข้อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ให้
ก่อนหน้านั้นนะครับหลังจากหายใหม่ๆยังไข้
ก่อน อ๋อไม่มีไม่มีจ้ะไม่ได้เป็นไข้อะไรเลยมีแต่แบบว่าเหนื่อยแล้วก็ มีหายใจไม่คล่องนิดหน่อยจากที่รักษามาแล้วอะจ้ะ
อืม
จะลองถามกันอยู่ว่าแล้วอย่าง
ถามเลยถามเลยเออถามแล้วคุณพ่ออะแม่เขาเป็นยัง
สามีล่ะอะไร
พ่อ
ไงบ้างหลังจาก
อ๋อพ่อเขาเป็นไหมเนี่ยมันเขาเป็นอะไรนะแบบลงปอดมันก็อาการหนักกว่าแม่หน่อยใช่
หาย อืม
เพราะว่าแม่ดีกว่าเขาแต่เขาเป็นหนักเขาก็ยังต้องรักษาอาการต่อไป ยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่จ้ะ
ยังไม่ได้ฟื้นกลับมาแล้วหมอให้คุณพ่อทำอะไรบ้างครับ
หมอก็บอกให้พ่อออกกำลังกายแล้วก็ แบบอะไรอะ
หาย
ทำร่างกายให้มันแบบ ให้มันจะแบบดีขึ้นปกติขึ้นอะไรเงี้ยออกกำลังกายวันละเล็กละน้อย
อื
ค่ะ
มครับ
อย่างของพ่อกับแม่ อย่างของตัว ป้ากับลุงเนี่ยได้มีการแบบ กินหรือดูแลตัวเองหลังจากหายจากโควิดยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
อ๋อ ดูแลก็ ออกกำลังกายบ้างตอนเช้านะแล้วก็มีวัด อันเนี้ยวัดนิ้วอ่ะแล้วก็ให้หมอดูหมอบอกว่าให้กลับมาแล้วก็ต้องวัดทุกวัน
หายแล้วก็ต้องวัดเหรอครับ
ให้วัด จะให้วัดดูไงว่าเราอ่ะไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเอาอะไรเลือดใช่ไหมวะอะไรเออแล้วแหละว่ามันดีขึ้นไหม
ของแม่ได้สแกนปอดดูไหมก่อนออกมาได้เห็นภาพสแกนไหมครับ
อ๋อภาพสแกนไม่มีแต่แม่มีใบหมอที่เขาเขียนว่าเราอะติดเชื้อ ใบรับรองแพทย์เขาจะมีให้แล้วก็ใบของการตรวจ
อ๋อ
มีทุกคนจ้ะให้ทุกคนที่กลับบ้าน
อืม อืม
ลุงก็ได้ป้าก็ได้ได้เหมือนกัน